เมื่อกี้นะคะ อ้าวดีจ้าเพิ่งมาเหรอใช่ค่ะ <laughs> จะบอกว่าเมื่อกี้ไลฟ์หนูดับนะคะไลฟ์ดับเพราะอะไรไม่รู้ ก็เลย เดี๋ยวจะมา bye bye ดีกว่า มาสายอะเราใช่หนูนัด2 ทุ่มมา5 ทุ่มเนี่ย <laughs> Welcome back นะคะหนูกลับมาแล้ว <laughs> สายการบินใบเฟิร์นแอร์ไลน์กลับมาแล้วใช่ ไลฟ์ดับอะแง เดี๋ยวหนูมาไลฟ์อีกแป๊บหนึ่งนะคะเดี๋ยวจะไปจริงๆแล้ว เดี๋ยวหนูกลับมาเอ้ยเดี๋ยวหนูจะไปจริงๆแล้ว ใช่ค่ะหลุด มูเง เคนชินใครเกลือกับกันระหว่างพี่กับน้อง ไม่รู้อ่ะหนูเล่นยังไม่บ่อยเท่านะคะ แต่อันจริงที่ผ่านมาหนูยังไม่เกลือเลยสักครั้งเดียว <laughs> แน่ใจนะว่าแป๊บนึง <laughs> แน่ใจค่ะ เฟิร์นแอร์ไลน์มาแล้ว ใช่เดี๋ยวปิดท้ายด้วยเพลงนะคะ ก็ จะมาประชาสัมพันธ์นะคะก็วันนี้ก็เพลง No More Tears ได้ออกแล้วนะคะ feat กับพี่ตั้ง Bad Boy นะคะ comeback กลับมาแล้ว แล้วมาขายเพลงอีกครั้งนะคะ ยาฮู I got no more tears No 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 more tears No you can't hurt me no more จะยื้อกันไปคงเท่านั้นพอแล้วคงต้องเต้นจากฝัน No no more No no more I got no more tears No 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 more tears You won't ever see me cry พอแล้วคำพูดที่ทำร้ายไม่นานฉันเองคงจะหาย No no more No no more คิดถึงเธอที่เธอเคยพูดทุกวันตอนเดินไปส่งฉัน จริงๆตอนนั้นก็ดีนะ I remember, yeah, I remember, yeah. ให้ทุกเรื่องราวที่เธอคอยเล่าให้ฟังตอนเธออยู่กับฉัน วันนี้มันไม่เป็นอย่างนั้น เหมือนไม่รู้จักกัน no no คิดไปเองเธอบอกว่าคิดไปเองว่าเธอน่ะเปลี่ยนไป ก็พยายามจะเข้าใจเข้าใจ แต่ยิ่งนานมันก็ยิ่งชัดเจน โอ้ต่อให้น้ำตายังไงมันก็ยิ่งชัด ความลับที่เธอซ่อนไว้ข้างในที่เคยทำเป็นไม่เห็น ตอนนี้มันช่างชัดเจนมาวันนี้ you just a stranger to I got no more tears No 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 more tears No you can't hurt me no more จะยื้อกันไปคงเท่านั้นพอแล้วคงต้องตื่นจากฝัน No no more no no more I got no more tears No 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 more tears You won't ever see me cry พอแล้วคำพูดที่ทำร้ายไม่นานฉันเองคงจะหาย No no more no no more แต่แรกเธอเข้ามาคุยเธอน่ารักเธอเป็น golden retriever ห้องหง แต่แรกเธอเข้ามาคุยเธอมารับรถเธอเปิดเพลงของ Bieber Baby แต่แรกเธอเข้ามาคุยเธอมานัดเดินวันนัดทุกวันมันดีเวอร์ พอตอนหลังเธอมาเฉลยว่าเธอเป็นเสือไม่คนอื่นต้องมากมายทำแบบนี้ไม่ดีเนอร์บอกตรงตอนรู้เธอหลอกน้ำตานี้หยดเลย ภาพพจน์ของเธอนี่หายหมดเลย ยิ่งเจอความจริงยิ่งช็อกฉันนี่ช็อกเธอมีแฟนมีแคตตาล็อกเสียใจเธอเนาะแต่ในนี้คงไม่สะทกสะท้านกินข้าวอยู่กับแฟนคุยกันนั่งหัวเราะเว้ย น้ำนำน้ำหมดก๊อกพอแล้วไม่เสียใจเลิกเราไปวิ่งจ็อกถ้าเธอนั้นเป็นบริษัทที่ฉันสมัครฉันบอกเลยว่าตอนนี้ฉันลาออก ถ้าให้ว่าถึงเรื่อง skill การคุยซ้อนเธอนี่มันในจอมยุทธคารวะให้หนึ่งจอกถ้านักคิดเจอคุณ หนึ่งดอก พอแล้วความเศร้ากับเรื่องเมื่อวานฉันจะดูแลเองอาพื้นที่กันหนึ่งสอง เย่ Hurt me no more จะยื้อกันไปคงเท่านั้นพอแล้วคงต้องลืมจากฝัน No no more no no more I got no more tears No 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 more tears You won't ever see me cry พอแล้วคำพูดที่ทำร้ายไม่นานฉันเองคงจะหาย No no more no no more นี่ อันนี้ไลฟ์ภาค2ใช่ไหมใช่ค่ะเพราะว่าเมื่อกี้มันดับไป ก็เลยจะมาปิดด้วยเพลงของ Fever แป๊บหนึ่งเท่ากับนิรันดร์ สวัสดีค่ะมาเจอกันอีกรอบ ชอบความดุกดิกของใบเฟิร์นอ่ะสวัสดีค่ะ ยิ้มกระชากใจให้แฟนๆสักที เข้าไปถึงหัวใจเลย ชอบมากค่ะเพลงแชมพูดิ No More Tears ไม่เจอกันนานเลยใช่ค่ะ <laughs> หนีไปนอนใช่ไหม <laughs> มาวิ่งแบบนี้พี่เขินไปหมดแล้วโห ก็เมื่อกี้หนูไลฟ์บินนะคะทุกคนก็เลยจะมาปิดไลฟ์อีกรอบด้วยเพลง No More Tears นะคะแล้วก็ จะมาฝาก อีกรอบนะคะ ก็คืออัลบั้ม Fever นะคะ ที่ pre-order ได้แล้ว แล้วก็ น้องใบเฟิร์นเป็นไงบ้างสบายดีค่ะ ใบเฟิร์นไลฟ์ซีซั่น2เฟิร์นเห็นทุกคนบินได้ <laughs> เอางี้ดีกว่าส่งลาโดมมอเตอร์ส่งแฟนเข้าเนาะหนูไม่ได้เอามาหนูไม่ได้เอามา แต่คิดแล้วลูก ไม่เอา ทำไม่ยากมา นมลูฟี่แทน <laughs> หลุดไปแล้ว แง่ เลยล่วงหมดเลย ใบเฟิร์นแบบบีบคอสิโทค่ะไม่หนูไม่ได้บีบคอ คุณเบเฟิร์นชอบสัตว์อะไรคะ หนูชอบหมากับแมวค่ะ อย่าดมทำยาโชว์ ปิ้งมอเตอร์ สดชื่น CF ลูฟี่ครับล่วงไปแล้วค่ะ ล่วงไปแล้วอ่ะ อุโซ ไม่นะโจรสลัดหมวกฟางค่ะ ล่มสลายไปแล้วค่ะ ล่วง เนี่ย จริงหยิบทีไรจะล่วงมากเลย เอาเขียน เยี่ยมค่ะ แต่พี่ชอบหนูนะ ไอ ผมมีทำเงียบมะมงมาแข่งกัน เครื่องมงน่ารัก มีเหมือนกันค่ะ อุซบได้จากไปแล้วหรือแต่ลูฟี่ใช่ค่ะ ตอนนี้ลูฟี่ยึดเรือแล้วก็หัวเรือก็พังไปแล้ว เอ้ยไม่ได้พัง หลุดไปแล้ว มันใส่ได้ จริงมันหลุดบ่อย ชอบด้วย ผมบริจาคเลือดมา3รอบแล้วค่ะ โอ้ กลิ่นขดรวดมอเตอร์ไหม ชอบแมสลายไซเบอร์โคเวล่าครับ สวย ฉันอยากไปเที่ยวกทม อ๋อ ยิ่งอยากเจอทุกคนแล้วนะคะ อยากเจอทุกคนเร็วๆแล้ว นะเปิดเพลงก่อนจะไปแล้วนะคะ อยากจะไปจริงๆแล้ว อันนี้หนูมาไลฟ์ใหม่เพราะว่าเมื่อกี้ มันหลุดนะคะ ก็เลยเอามาใหม่มาใหม่มาใหม่ อาจจะไปแล้วนะคะ เดี๋ยวส่งทุกคนเข้านอนด้วย No More Tears ด้วย No More Tears นะคะ เดี๋ยวลาทุกคนแบบดีๆก่อน เมื่อกี้มันดับนะคะ ก็เลยมาไลฟ์ใหม่ <coughs> ก็ฝากด้วยนะคะ ก็ ฝากอัลบั้มฝากซิงเกิล ฝาก box set ด้วยนะคะ แล้วก็ อย่างที่หนูได้บอกก็เร็วๆนี้ก็หนูกำลังแบบมีโปรเจกต์เพลงนะคะ เกี่ยวกับเพลงแนว City Pop 80 นะคะ เป็นเพลงเดี่ยวกับค่ายหนึ่งก็อยากจะฝากให้ทุกคนช่วยติดตามด้วยนะคะ แล้วก็คิดว่า เราอาจจะมีโอกาสได้เจอกันนะคะ ก็ฝากด้วยนะคะ ฝากติดตามด้วยนะ ก็วันนี้มาอัปเดตแล้วนะคะว่าตอนนี้ทำอะไรบ้างแล้วก็มีความคิดอยากจะ stream เกมด้วยนะคะ ถ้ามีโอกาสนะคะ สวัสดีคนที่เข้ามาใหม่ด้วยนะคะ นี่หนูไลฟ์รอบ2แล้วนะคะ เนื่องจากไลฟ์บินค่ะ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณวันนี้ที่เข้ามาในไลฟ์นะคะ ได้เลยฮะฝากใจด้วย เราเจ้าแม่ City Pop debut ค่ะ เราติดตามเสมอขอบคุณค่ะ ก็ฝันดีนะคะทุกคน เดี๋ยวจะไปแล้วนะคะ บ๊ายบาย วันนี้ไลฟ์สั้นมาก <laughs> ไลฟ์สั้นคือไลฟ์ที่2นะคะ ไลฟ์แรกยาวมาก เราฟังผลงานใหม่เลยขอบคุณค่ะ จะติดตามใบเฟิร์นเสมอนะ สัญญาไว้ตั้งแต่ตอนดูช็อตแล้วนะ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณที่ติดตามเฟิร์นมาโดยตลอดนะคะ พักผ่อนค่ะ ฝันดีค่ะ สวัสดีค่ะทุกคน ส่งทุกคนเข้านอนนะ ฝันดีค่ะ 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 บ๊ายบาย บ๊ายบายค่ะ บ๊ายบาย โอยาซึมินาไซ ได้ค่ะไปฟาร์มเกนชินต่อใช่ไหมคะ สู้ๆนะคะ ฝันดีนะคะ บ๊ายบาย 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 เสียงแบบจังๆ ซีโทดูแลใบเฟิร์นดีๆนะ ได้ค่ะ ได้ครับ ได้ครับ โอ๊ย เจ็บเจ็บ ฝากปิ่นโทดูแลใบเฟิร์นด้วยนะได้ค่ะได้ค่ะ <laughs> นอนด้วยกันเมื่อคืนค่ะ นี่บ๊ายบายค่ะ ฝันดีนะคะฝันดีนะ แล้วเจอกันค่ะเย้